ถ้าเกินกว่าสามอย่างขึ้นไปเนี่ยบ่แซ่บรสพี่น้อง ลูกกินเนาะดีเลยเนาะ สวัสดีสวง สองโมงกว่าๆพี่น้อง มื้อนี้กะ ได้ตำมักแตงพี่น้องตำมักแตงเสื้อน หมูย่อพี่น้อง เปลี่ยนจากตำทั่วแล้วมากินตำมักแตงพี่น้อง มักแตงเฮากะ ลาดปลูกอยู่ อยู่เทิงมาอีกพี่น้องอยู่อยู่ป่าอยู่เทิงหมดแล้วนา นาเทิงมาอีกกันนาอันนี้กันนี่แหละพี่น้องพี่น้องพี่น้องกันนั่นแหละ เอามาสามหน่วยพี่น้อง มักแตง นี่แหละพี่น้องนะ ตำบ่เบิดนี่พี่น้องนะ แตงลืมเขาลืมเอาไปลืมลืมลืมเก็บนะพี่น้องลืมบ่ได้ไปหัวซาไล่แตงปอกซาดนะพี่น้อง นั่นแหละ จนหน่วยเยอะซ้ำนี่พี่น้อง แล้วก็สิมากินข้าวเช้านี่แหละพี่น้อง นี่แหละ ย่างเดียวโดดๆเลยพี่น้องนะ ตำเสื้อหมูย่อพี่น้อง หมูย่อกับตำมือจังกันนี่แหละพี่น้องมีน้ำสดน้ำพี่น้อง มาแต่งสิได้น้ำสดน้ำพี่น้องแซ่บๆพี่น้อง แต่ว่า สีมันน้ำก็ อือหือกลมๆด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง เปิดเข้าเลยพี่น้องบ้านนะ เข้าเสาเลยพี่น้องเด้อ มาครับมา รวมรับประทานอาหารนำกันพี่น้อง ส่วงสวงจากบ้านกันพี่น้องเอ้ย อือหือ มาถอยไปกันพี่น้อง <coughs> สไตล์นี้พี่น้อง อืม ดูเพียวก็พี่น้อง ไม่อย่างเก้มหรอกพี่น้อง เพราะว่า มีอย่างไร มี ถ้าเกินกว่าสามอย่างขึ้นไปเนี่ยบ่แซ่บรสพี่น้อง ลูกกินเนาะให้ไปยัง สูงสุดก็สองอย่างเท่าไหร่พี่น้อง แซ่บ ถ้าเกิดยกสองอย่างมาเลยพี่น้อง ก็จะกินแบบเดิมพี่น้อง เป็นคือกันอยู่พี่น้อง ไม่เห็นลายมันเลือกลายนะพี่น้อง ก็เลยแบบอย่างเดียวแบบ เน้นๆแซ่บๆไปเลยพี่น้อง ครับนะ ฝนบ่ตกมั้ยน้องเอ้ยตก ตกมือเดียวกันบ่ตกอีกเลยบ่นะ เขาว่าฝนสิทิ้งทวงกันแม่นดีเนาะ เขือเทศดูเนาะเขือเทศ บำรุงเกมแดง ลูกโดดก็มี สุดยอดกันเนาะ เผ็ดหลายหน่วยพี่น้อง เออ พริกสิบห้าหน่วยพี่น้อง พริกเขียวแน่พริกแดงแน่ปนกัน สิบห้าหน่วยก็ถือว่า เผ็ดเลยพี่น้องนะนี่ก็ ผู้บางคนเขาก็บ่เผ็ด บางคนเขาก็เผ็ด ซุ่มเดอเป็นกระเพาะกะ เฮ้ เราบ่เป็นก็ ว่าบ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย พวกต่ำๆนี่พี่น้อง ความเผ็ดผู้สนับพี่น้อง ต่ำห้าเม็ดกับเผ็ดพี่น้อง สามหน่วยห้าหน่วยกับเผ็ด ผู้เขาบ่กินเผ็ดนะพี่น้อง แบบต่ำพอดีพองามเขาแล้วเนาะ ว้า ฝนบ่ตกพี่น้อง เมื่อวานก็ได้ไปตัดหญ้า หมู่บ้านว่า ซุ่มแซวกันอยู่เฮือนพยาบาลเมื่อวาน พยาบาล โอ้ย เผ็ด อืม บ้า เริ่มสีเล็มเล็มเล็มน้องมา เริ่มเริ่มเริ่มอิ่มแล้วน้อง เริ่มเฮี้ยนะน้องครับอิ่มแล้ว อืม เริ่มเคี้ยวลิ้นไปนะพี่น้อง คลิปนี้ก็เลืออยู่ยังน้อยพี่น้องเลือน้ำเลือ ยังน้อยอยู่ คลิปนี้ก็ แซ่บพี่น้อง แซ่บก็ตำแตงอะไร คลิปนี้ก็ ซ้ำนี้ก่อนพี่น้อง ใครมีอย่างจังคุยกันหน่อยพี่น้อง